สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับบ่าวเดฟอีสานคนไกลบ้านครับ
พบพ้อกับก้อยซ่ากินแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้พาพี่น้องมากินตำแตงกับไก่ย่างพี่น้อง
ตำแตงพี่น้องตำแตง
ตำแตงกับไก่ย่างพี่น้องโอ้
ไก่ย่างอบแล้วไม่ไหมพี่น้องนะครับ
แง่กันกินจักหน่อยค่ะ
ข้าวแลงพี่น้องนะครับเนี่ย นี่ข้าวความครับ
มามามา
พี่น้องหิวข้าวนะครับ กินนำกันครับผม
มาเด้อค่ะ
เพิ่งเลิกงานมาไม่ไหมนะครับผม
ตำแตงตำแตง
ตำแตง
อ่ะโอ้ ก็ย่างสั่นพี่น้อง
เด็ดที่เหรอเด็ดที่มาพี่น้องครับ
เบิ่งไก่ โลบักใหญ่ น้ำปลาแดกนัวๆ ฮ้อนๆเลยเนี่ยอบเอา
ได้ครับ แซ่บอยู่ อบเองครับ อบเป็นตัวเลย
ข้าวเขาคือหลายค่ะ
อืม
ตำหมกแตงเผ็ดพริกแห้ง บอกไง ระวังดีดเข้าตากันเด้อ เป็นผมเกาะ มาเด้อค่ะพี่น้อง น้องก็บอกพุ่นล่ะ อุ้ยหลุดปุกลุกเลย
ปั่นไม่ต้องปั่น
ปั่นข้าวเจ้าป่ะ
เจ้าเหนียวเด้อ
เหนียวดี ผักกาดก็หลายคลิปแล้วพี่น้อง แซ่บผักไก่ เลิกงานมาก็หิวเลยค่ะ
อืม ผักนะ ข้าวแลงพี่น้อง
เอาเดี๋ยวคำใหญ่ๆ ได้เลยพี่น้อง กินหนังหม่องมันแซ่บ ภาพยนตร์ไก่ ข้าวล้นจากปาก
เจ้าหาง คือหน่อย ครบข้าวเดียวจกพี่น้อง
แล้วมันนิ่มดีเนาะ
เนื้อนิ่ม ตัวนี้จะเป็นไก่เนื้อเนาะ ไก่เนาะ มันเป็นขายเป็นเนื้อ
คลิปนี้จะบ่ค่อยกินผักปานใดพี่น้อง กินข้าวไหม มันดีเลยล่ะพ่อ
มันครับ
พ่อมักว่ามันสิมันมันค่ะ ฮะ
มักเนื้อ
มามักเนื้อ
เนื้อนุ่ม
มักเนื้อ
นุ่ม แต่ขาพอกินได้ หน้าเอิกมันกินบ่ได้เลย
บ่มัก
ปีกเปลือกกินได้อยู่
คือจะปีกกับหน้าอกเอา คือรุ่น
มีติ
มี มี
ปีกตุ้มขา
ซุ่มปีกซุ่มน่อง
คือในเพจแล้ว
กดเอาไหม เอาไปนำ
ลูกขอบแล้ว
กินพิซซ่าได้อันหนึ่ง เขากินได้บ่หลาย อิ่ม
เดี๋ยวเขากินเนี่ย
มันมีแซ่บ
มัน สะโพก กินบ่สุภาพว่า ขอโทษขออภัยด้วยครับ
ตามสบาย
กินข้าวปกติ ปกติเห็นเสีย
สั่งเนื้อมาแล้วพี่น้อง สิลาบเนื้อ
มันไม่กินลาบพี่น้อง
ไปกินอยู่พุ้น วันอาทิตย์ดีกว่า
อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา
วันอาทิตย์นะ เวลาจังหลาย ตำเหมือนบึกสายอยู่เด้อ พี่น้องเบิ่งดีอยู่เด้อ
จัดเลย
ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ ที่การติดตามรับชมเนาะ เป็นกำลังใจให้ ช่องน้อยๆ เพจน้อยๆ หากกลับบ้านเฮาน่ะกินก็สิหลายอยู่พี่น้อง หากินง่าย อยู่นี่ หาเฮาอยากเฮาต้องสั่งก่อนมื้อหนึ่ง เฮาสิได้
กิน
มาอยู่บ้านเฮาไปหาซื้อเอาโลด สดๆ มื้อนี้มันแซ่บฟิต
ซุมเนื้อซุมหยังต้องสั่ง ถ้าใครอยู่พี่น้องเพิ่นสั่ง เพิ่นส่งเร็วนะ มื้อเดียวถึง
อยากกินลาบงัวสิ
สองมื้อถึง
สั่งไว้ก่อน
บ่เกินสองมื้อครับ
จั่งสิได้กิน
เฮ็ดงานเร็ว
จักหน่อยก็สิหยุดตรุษจีน แฮปปี้ก็สิหยุดเด้อพี่น้อง เกาหลี มาต้องสั่งแนวกินมาไว้
กินยาว
บ่ค่อยมักหม่องเนื้อมันเด้
หนัง
ให้กินหนัง
เนี่ย บ่มักคือกัน
ต้องไปเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นไว้ซะเนาะ
บ่แน่น
ถ้ามีก็บ่ตำแตง ตำหน่วยครึ่ง สองหน่วย 70 บาทพี่น้อง ตำบักแตง ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก กิน
จุ่มเนื้อเลยแม่ กินแล้วแค้น
<laughs> น้ำไปลาบข้าวหยังลาบ เอาเนื้อนี่เจ้ะ
มันเป็ดมันก็ไข่เหรอ
ลาบไก่ไหม
ครับ ครับ
อ๋อ กินพิซซ่าพี่น้อง กินพิซซ่าไปถาดหนึ่ง แต่บ่ได้กินให้พี่น้องเบิ่ง หิวข้าวแฮงนะ ฮ้องท้อง บ่าวเดเพิ่นไปหมาด ก็เลยได้บักแตงกับไก่มา อบ
อบ
ขึ้นไปคุยไป ทำสไตล์ก้อยซ่า กินแต่หนังมัน มันหมดก็ไว้สภาพเที่ยง
พี่น้อง เอาหนังก่อน อิ่มละ เดี๋ยวลาพี่ลาน้องไปก่อน กินได้ ซ้ำกินได้อะพี่น้อง
นี่เป็นอันว่าตำมาหน่อย บ่หน่อยแล้วเต็มถาดอันเนี้ย กินข้าวแล้ว กินอันนั้นแล้ว
กินพิซซ่า
มันกินพิซซ่าแล้ว บ่าวเดก็แฮดเบิ่งข้าวก้อยกินบ่เบิดพี่น้อง กินพิซซ่าไปแล้ว แล้วก็กินน้ำมานะ น้ำแอปเปิ้ลแหม มันเลยอิ่มบัดนี้ แม่นอยู่ เป็นอิ่มๆหยัง ว่าได้กินน้ำแอปเปิ้ลไปสองแก้ว
จ้ะ
เออ
หวานเนาะ
หวาน ใส่มือแซ่บสุดพี่น้อง บอกเลย เล่มตำกัน
กินเลยอ่ะ
แซ่บเลย
ไป
พอไป เอาละค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้ากินบ่สุภาพ กินมูมมามนะคะพี่น้อง กิริยาท่าทางไหนที่บ่สุภาพกราบขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะคะพี่น้องคะ พาพี่น้องมากินตำแตงกับไก่ย่างนะคะ ฝากพี่น้องติดตามเพจก้อยซ่ากินแซ่บ ช่องยูทูบก้อยซ่ากินแซ่บ เป็นกำลังใจให้ก้อยแหน่เด้อค่ะพี่น้อง กับเพจบ่าวเดย์อีสานคนไกลบ้าน แล้วก็ช่องยูทูบอีสานคนไกลบ้านนะคะพี่น้อง
ครับผม
พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้ว
สวัสดีครับ